Hello, my dear friends. You know what? I was just thinking whether I should make this video in English or in Thai. After careful consideration, I have come to the decision that making it in Thai would be more beneficial to most people, especially for those of you who really want to know more about computer technologies but have limited language proficiency. สวัสดีเพื่อนๆ ตามที่สัญญาไว้นะ วันนี้เราจะพูดถึงวิธีสร้าง AVATAR แบบ 3D โดยใช้ DeepMotion นะ เป็นแบบ Free Account ไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อนๆ อย่าไปกรอกข้อมูลบัตรเครดิตนะ เริ่มจากเข้า Google แล้วพิมพ์ DeepMotion ได้เลย หากเพื่อนๆใช้มือถือ ก็เลือกแบบที่มีคำว่า Mobile นำหน้านะ ถ้าใช้คอมก็เลือก DeepMotion แบบที่ไม่มีคำว่า Mobile นะ พอคลิกเข้ามาแล้ว หากเพื่อนๆมี Gmail ก็คลิกที่ Sign up ได้เลยนะ แต่หากยังไม่มีต้องลงทะเบียนสร้าง Gmail ก่อนนะ ถึงจะ Sign up ได้ พอมาถึงหน้านี้ เพื่อนๆก็กรอกชื่อนามสกุลและ Gmail ของเพื่อนๆได้เลยนะ เราแนะนำว่าใช้ชื่อเล่นก็พอนะ ส่วนที่ Company ก็กรอกว่า Student พอถูกถามว่าเราทำงานอะไร เลือก Other และระบุว่า Student ก็ได้นะ แล้วก็เลือกว่ารู้จัก Deepmotion จาก YouTube นะ และระบุว่าเราไม่ใช่บอทด้วยการเลือกรูปภาพที่เขาระบุมา แล้วคลิก Next ได้เลย เราย้ำอีกรอบนะ ถ้าเพื่อนๆใช้คอมพิวเตอร์ ให้คลิกเว็บ Deepmotion โดยตรงได้เลยนะ แบบที่ไม่มีคำว่า Mobile นะ แล้วก็ Sign up ตามที่เราบอกได้เลย ระบบจะให้เพื่อนๆ ยืนยันใน Gmail ของเพื่อนๆ และสร้างรหัสผ่านสำหรับเข้าใช้ DeepMotion เพื่อนๆ ก็ระบุรหัสใหม่ได้เลย อย่าลืมจดไว้ด้วยนะว่ารหัสอะไร แล้วคลิกแถบสีแดงเพื่อ Activate Account ได้เลย จากนั้นระบบก็จะพาเพื่อนๆ เข้ามาในหน้านี้นะ ให้เพื่อนๆเลือก Animate 3D แล้วเขาก็จะแนะนำว่าวิดีโอที่เราจะอัปโหลดเข้ามานั้น ต้องมีลักษณะอย่างไรบ้าง เช่น ต้องไม่ใช่ตัวการ์ตูน ต้องมีมนุษย์จริงๆในวิดีโอ อย่าใส่เสื้อผ้าหลวมๆ คือใส่ให้กระชับตัวให้มากที่สุดนะ และต้องมีแค่คนเดียว อย่ามีหลายคน อย่ามีวัตถุอื่นใดมาขวางตัวเรานะ อย่าใส่เสื้อผ้าสีเดียวกับพื้นหลัง ต้องให้เห็นใบหน้า และข้อต่อแขนขาต่างๆให้ชัดเจนนะ ระยะห่างตัวเราจากกล้อง ให้อยู่ในช่วง 6-12 ฟุตนะ แนะนำว่าให้อยู่ใกล้ๆจะได้อวตารที่ชัดเจนกว่านะ และย้ำอีกครั้งว่า อย่าให้มีอะไรมาบังอยู่หน้าตัวเรา แล้วก็คลิก next ได้เลย ลืมบอกว่าวิดีโอจะต้องยาวไม่เกิน 20 วินะ วิธีที่เราแนะนำนี้เป็นแบบใช้งานฟรี ความยาวจึงไม่เกิน 20 วินาทีนะ จากนั้นก็ลากวิดีโอที่เราถ่ายไว้แล้ว มาใส่ในช่องสีขาวนี้ได้เลย และให้ตั้งค่าตามนี้นะ ในแท็บ Animation Output ให้เลื่อนสีปุ่มนี้ให้เป็นสีเขียวนะ คือ FBX Output Root Joint at Origin Face Tracking Hand Tracking ที่เพื่อนๆเห็นคำว่า Beta ก็เป็นเพราะว่าทาง Deepmotion กำลังอยู่ในขั้นพัฒนาแก้ไข ฟังก์ชัน Hand Tracking ให้ดีขึ้นนะ คือณขณะนี้อาจจะยังไม่ดีมากนั่นเอง จากนั้นให้คลิกที่แท็บ Video Output และเลือกไฟล์ MP4 นะ อันนี้สำคัญมากๆเลย เพื่อนๆจะได้นำไฟล์ไปใช้ เหมือนไฟล์วิดีโอทั่วไปได้ แล้วกด Next ได้เลย ระบบจะใช้เวลาในการแปลงไฟล์สักประมาณ 10 นาทีนะ เพื่อนๆก็จะได้ไฟล์วิดีโอ Avatar ที่เป็นหุ่นยนต์นะ หากเพื่อนๆต้องการ Avatar แบบที่เลือกตกแต่งเสื้อผ้าหน้าผมได้ ให้คลิกที่ 3D Models แล้วสร้าง Avatar แบบที่เพื่อนๆต้องการได้เลย โดยจะใช้วิดีโอเดิมหรือจะอัดใหม่ก็ได้ แต่อย่าให้เกิน 20 วินาทีนะ